ก็คือกวดเบิ่งกะฮู้มื้อนั้นเลยเนาะ
โดย
โดยแล้วก็
เจ้าบ่ได้ผิดสังเกตว่าฉันน้องละ
บ่น้องก็รู้สึกแต่ว่าเมื่อยๆแต่น้องก็บ่รู้สินะ
อืม
น้องก็เมื่อยน้องก็หาบ่ได้ว่าอันนั้นดอกน้องก็ว่าเมื่อยปกติแต่เก่าน้องก็เคยเมื่อยสินะ
เพิ่นก็สิว่าเมื่อยดำไร่ดำนาแหละเนาะ
อืม
เพิ่นบ่ฮู้ <laughs> เพิ่นยังน้อยอะบ่ฮู้หยัง
แม่นแม่น แม่น นะ บ่เป็นหยัง
โดย
มีมาได้เฮาก็เลี้ยงเอา
โดย
โดย
ที่ใดที่ใดก็ลูกเฮาเพิ่นได้เกิดมานำเฮาแล้วเนาะ
แม่น โดย
แม่น
ก็พอดีได้ออกมาก็พอได้มีผู้ปะผู้เว้านำ
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยกามาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กามาหาทางน้องอุบลเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า อ่าให้สาวบัวเนาะมาเป็นสะพานบุญให้กับทางน้องเพิ่น ก็สาวบัวก็ยังบ่เฉลยเนาะว่าสาวบัวมีหยังมามอบให้ทางน้องเพิ่นเนาะเดี๋ยวไปลุ้นไปชมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าสาวบัวมีหยังแหน่มาให้เพิ่นก็ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะหรือว่าอ่า อยู่ต่างประเทศผู้ใดเนาะที่ให้สาวบัวมาเป็นสะพานบุญให้กับอ่าทางน้องเพิ่นเนาะเดี๋ยวจังใดก็เดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเข้าไปทักทายสบายดีกับทางน้องเพิ่นพร้อมๆกันเนาะโดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาทาง น้องเพิ่นก่อน อ่ะสบายดีเด้อ
สบายด
ไปดี
โดยพากันอยู่เพื่อนพร้อมหน้าพร้อมตามื้อนี้เนาะ
ี
โดย
โดย
อืม
ฝนตกอยู่เพื่อนเลย
โดย เพราะว่าผลหากระเช้าเนาะ
แม่นฝนหากะเซาตกดินสามสี่มื้อแหละ
อืม โดยทางก็อยากเปื้อนๆแน่
เปื้อนทางก็ไปทางใดก็ยาก
แม่น
แมน
ลำบาก
โดยมื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนบ่ น้องอุบล
บ่ได้ไปไสมื้อนี้
อืมอยู่เพื่อน
แม่นอยู่เรือน
อืม ได้หยังแน่กิน มื้อนี้
ก็ มีแต่กบคือเก่าหั่นแหละ
โอ้ทางพ่อน้องอุบลบ่เพิ่น
แจ่ว
โดย
แม่นเพิ่นไปก้าน
ก้านเอาบ่หรือว่าใช้เวท
โดยไปก้านเอา
อืม
กบกับหน่อไม้หั้นแหละ
หน่อไม้ต้มแน่เนาะจำแจ่ว
แม่น โดย
มักอยู่บ่
ก็มักอยู่หั้นแหละบ่มีแนวกินเนาะ
อืมเบิดแล้วบ่นม
ยังอยู่
อืมอ่ะกินกินมื้อหนึงจักกล่อง
กินอันเดี๋ยวนี้กินตอนเช้ากล่องหนึ่งตอนแลงกล่องหนึ่ง
อืมบำรุงเนาะ
โดย
โดยโดย ก็ถ้าว่าบ่มีอ่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามานี่ก็ทางแม่ก็สิได้ไปซื้อนมมาให้ลูกกินอยู่บ่
ได้ไปก็คือว่าในไปก็ยาก
อืม เนี่ยหนทางเปื้อนแน่เนาะ
หนทางเพื่อนก็แม่นบ่มีรถเนี่ยไปใจก็ยืมแต่เพิ่น
อืม โดยโดยแต่แต่ก่อนนี่กับแม่นี่เคยท้องอ่าผู้น้อยเนาะก็เคยเคยบำรุงอยู่บ่
โดย แต่ก่อนก็คือว่าแน่เนาะบ่ได้คอยบำรุงเพราะว่าบ่มีใช่แหละ
อืม
ก็ขาดมันเคินก็กินก็เล็กหน่อยนั่นแหละ
เคย
อืมโดยโดยแต่ก่อนตะกี้เนาะก็บ่ได้คอยบำรุงแน่
โดย โดย
ก็สมัยเดี๋ยวนี้แน่ก็ก็อยากบำรุงแน่ได้เนาะน้อง
โดย
โดย
หลาเนาะอยากให้ลูกเอาแข็งแรงก็บ่ได้เมื่อยติเจ้าเดียวนี่
แม่น โดย บ่ บ่ได้เมื่อยปานใด มีแต่เราบัดเราย่างไปแล้วก็เมื่อยๆแหน่หน่อยหนึ่ง
อืม แม่นระวังในเด้อทางเปื้อนย้ำโอ้ยเนาะฝนตกคุมื้อเดียวนี่
โดย
เมื่อวานก็แห้งแห้งเมื่อวาน
แม่น
มื้อเช้าก็แห้ง
แต่หากะตกบ่เฮิงบันไดเนาะ
โดย
อืม
เช้านี้ก็ตกดินเล็กน้อยแล้วก็เซาเช้านี้
อืมการกบก็ได้หลายอยู่บ่
ได้อยู่ได้หลายอยู่
เอาไว้ขายบ่หรือว่าไว้กิน
ได้หลายก็ขาย
ขายแน่กินแน่
อืมขายจะจักโตนะเดียวนี่
<laughs> พอได้ซื้อ ก็โตมันใหญ่แน่เนาะโตใหญ่ก็สี่ห้าโต
อืม
โตใหญ่
พอได้อันชื่อ
โดยพอได้ซื้อ
ของอยู่ของกินอย่างอื่นมากินเนาะ
แมน
พอได้ซื้อเกลือแป้งนัว
พอได้ซื้อเป็นนัวอีหยังนี่แหละพริกเป็นนัว
อืม โดยโดย <laughs> เป็นนี่ได้แม่ยังอันนั่นอยู่บ่มือ
แม่ได้กำอยู่สิแหล้ว
เจ็บตลอดดอกมือเพิ่นน่ะเจ็บ
ยังปวดอยู่เนาะ อืม
ลงหัวกินหญ้าก็กำอยู่สิ
ก็คือจูงงัวกินหญ้ามาแต่บ่เดียวนี่
ลงมา
อืมก็คืออิ่มเรียบร้อยแล้ว
อิ่มแล้ว
<laughs> อ่ามือก็ยังอันนั้นคือกาบัดมือทั้งอันนี้เพิ่นได้ซะ
มือก็ซี้แล้วนะ
เออมันกับรอยที่ได้นะ
เป็นรอย
มือกำหยังก็บ่แน่น
กะกำกำบ่แน่น
กำ
ซี้
บ่ได้กำ
อืม
โดยจะว่าโดย
บ่แน่
ถ้าว่าเฮาย่อแบบสีหนักๆนี่ก็หลุดมือโลดบ่อืมหากบ่ได้ซื้อหือชื่อยามากินบ่เพิ่นน่ะ
จับนักแน่บ่ได้นะ
ซื้อ
กินกับแบบซื้อยาน้ำบ้านเมืองเฮาอัน
กินแต่ยาอันนี้เรา
บ้านน้ำมือ
จะใช้เส้นอีหยังพวกนี้แหละ
กินก็บ่เซาคือว่า
บ่
กินก็
นั่นแหละ
บ่เซาเนาะ
บ่เศร้า
โดย
อืม
เพราะว่าจะไปหาหมอมันก็บ่มีเงินเนาะ
โดยโดย
ไปหาหมอก็แพง
แต่แต่บ่ได้พาอั่นเพิ่นไปหาหมอบ่บ่ได้พาไปจักเทื่อ
บ่บ่มีเงิน
ได้ไปเท่านึง
แต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าหยังอะนะ
มาไปช่างกระดูกทับถกทับเส้น
คือกันแหละกับ
คน
อืม
แม่เฒ่า
คนเด่นแหละ
ถือว่าหลายอย่าง
เว้าหลายอันหลายอย่าง
หลายอย่าง
ก็เลยบ่ค่อยมีเงินแหน่ก็
กับบ่
แม่น
บ่ได้ค่อยพาไปแหน่เนาะ
บ่มีเงินแน่
แม่น
เสียวใส่
อืมเพราะว่าคุมื้อนี้ก็ซื้ออย่างหนึ่งก็เบิดเบิดอย่างหนึ่ง
แม่น
<laughs> ปกติแหละเนาะ
แม่น อิหยังก็แพงคือว่า
มันหยังก็มันขาดเคินนะ
แม่นแม่น
บ่มีเงินไปหาหมอแฮ่งกะเต็ก
บ่มีเงิน
อืมเจ้าได้สาได้ไปผากท้องแล้วบ่น้องล่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปได้จักมื้อแหละ
ไปหว่างอันนี้นี่
อืมสองสามมื้อ
ไปได้หลายมื้อแล้ว
วันที่หยังหลายมื้อเติบแล้ว
โอ้อืมบางยาให้
แม่น
โดยโดยดีแหละเราก็สิได้แบบบำรุงลูกอีหยังเลยเนาะ
โดย
อืม <laughs> น้ำข้าวยังบ่ได้กินแน่เนาะตอนนี้เนาะ
ยัง
ยัง
ยังบ่ได้ซื้อ
จักจักเดือนแบบกระเจ้าแบบเพิ่นให้กิน
จักได้อันนี้ก็บ่ถือพาลูกก็บ่ได้กินน้ำมะพร้าว
อืม
บ่เคยได้กิน แบบธรรมดาไปเลย
ธรรมดาไปเลย เป็นนี่ได้อันห้องน้ำ
ยังบ่ได้ไปซื้อคือว่าแหละท่ออิหยังก็
ห้องน้ำก็ยังบ่ได้ไปซื้อยากที่แหละฝนตก
เพราะว่าแบบหนทางเปื้อนเลยเนาะ
แม่นหนทางก็เปื้อนเปื้อน
ก็รอรอให้ แดดๆหน่อยนึง
ให้แดดๆอีกก่อน
แม่นท่าแดดก่อนคือว่านั่นแหละ
ก็อยากไปหามื้อ
อืม
ไปเดี๋ยวนี้ก็ย้านรถคา
ใดก็ฝนตกแห้งมันทางมันยาก
โดยโดยได้มีแบบผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาอีกอยู่บ่
ทางมันเปื้อนเป็นขี้ตม
ยังบ่มี
ยังบ่มีเนาะ
โดย
โดย
มีแต่ผู้ใหญ่ทั้งสาวบุญตาเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่น
ก็สิได้ผู้ใดสิได้แหละหนทางแห้งๆผู้ใดเนาะ
แม่น
แม่น
อืมก็สิแบบจ้างกับเจ้ามาเฮ็ดนำบ่
ก็ว่าสิจ้างเพิ่นน่ะแหละ
ก็จ้างหั้นแหละ
ทางพ่อเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็น
แต่พ่อเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
อืมเฮาก็สิได้แบบถ้าจ้างเพิ่นเนาะเฮาก็สิได้จับรายบายช่วยเพิ่น
โดย แม่น
โดย แม่น
แพงบ่แบบเฮาจ้างกับเจ้ามาเฮ็ดช่วย
ก็ถามแม่นว่าเฮ็ดแบบเป็นห้องหนึ่งก็ถามเพิ่น
ก็ถาม
เพิ่นก็ว่าสอง
ก็ถามเพิ่นว่าเฮ็ดห้องอาบห้องอันนี้นำกันเลยห้องเดียวกันนี่เพิ่นว่าสองหมื่นปลาย
สองหมื่นปลายบ่
อืม
สองหมื่นปลายเพิ่นน่ะก็บ่เคยเฮ็ดถามเพิ่นผู้เคยเฮ็ดเคยจ้างเนาะเพิ่นว่าตกอยู่สองหมื่นปลาย
โอ้
ถ้าห้องเดียวนั่น
แบบเฮาจ้างเพิ่นนี่จักคนเพิ่นมาเฮ็ด
อันนี้ก็เป็นนำคันเป็นทีมงานเพิ่น
อันนี้ก็บ่ยังบ่ฮู้
โอ้หรือว่าแบบเพิ่นคิดรวมเฮ็ดห้องน้ำหั่นบ่
แม่น
แม่นแล้ว
อืม
ก็คือถามแบบเพื่อนใกล้เพิ่นนี่ก็เนาะเพิ่นเพิ่นจ้างเพิ่นก็ว่าหกพันบ่แม่เพิ่นเว้ามื้อนั้นน่ะ
แม่นว่า
จ้างหกพัน
แล้วก็จ้างขุดหั่นก็เจ็ดแสนจ้างขุดก็ต่างหาก
อืมเอ้าคิดว่าแบบรวมเลยถ้าว่าว่ารวมได้ซะเพิ่น
จัก
คิดอยู่บ่แบบรวมเบิดเพิ่นเอาเท่าไหร่
อันนี้ก็บ่ฮู้นะถามเพิ่นผู้เคยจ้างเพิ่นว่าจ้างแบบขุดแต่ต่างหากเพิ่นว่าเจ็ดแสนเพิ่นว่าบัดจ้างมาเฮ็ดนี่ก็หกพันเพิ่นเว้านะ
อืม
หกพันกว่า
โอ้
หกพันกว่าเพิ่นแหละแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดแต่กี้มันก็บ่แพงปานใดเนาะเดี๋ยวนี้ก็จักสิเท่าไหร่นะ
อืม เอ้าเฮาขุด โดยเฮาขุดเองบ่ได้บ่ยันว่าให้พอทางน้องอุบลเพิ่นขุด
พูดก็พูดคนเดียวก็จักยามใดแหล้วสิแล้ว
พูดพูดคนเดียวก็ จักยามใดคือว่าแหละ
บ่แบบช่วงช่วงนี้แบบดินอ่อนแน่มันเป็นเป็นดินธรรมดาเด้เนี่ยอันนี้
เป็นดินธรรมดาแต่น้ำออกบ่อสิ
ช่วงนี้ก็ดินอ่อนนะแม่นน่ะขุดลงไปมันก็สิน้ำได้ซั่นช่วงนี้นะ
อืม
มันสิมีแต่น้ำ
บ่ให้ช่วงแดดๆนี่เฮาก็ขุดขุดเอาเองถ้าว่าเฮาจ้างเพิ่นก็แบบ
ก็เบิดหลายคือว่านะ
แม่นๆหรือว่าเฮาขุดแล้วก็เฮาจังอ่าให้อีน้องมามาโจมลงเทาะลงซอยแล้วเฮาจังจ้างเพิ่นเฮ็ดเด้ถ้าว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาก่อบ่เป็น
ก็แบบสั้นก็บางทีก็จะให้เพิ่นแล้วก็หาจ้างแบบลุงแหละมาเฮ็ดนำเพิ่น
อืม อันนี้เฮาสิใช้จักท่อ
ทางเพิ่นว่าทางเอื้อยบุญตาเพิ่นบอกว่าแปดท่อบ่
ทางเพิ่นบอกว่า เพิ่นว่าแปดท่อนี่
แปดท่อเนาะ
โดย
แปดท่อนี่ก็บ่ฮู้ว่าจักเม็ดเนาะขุดลงไปเนาะ
โดย ก็สิเลิกเนาะแปดเมตรอันแปดท่อนี่ก็สิเลิกเติบหั้นแหละ
ข้างละสี่ท่อว่ะ
อืมก็บ่เลิกปานใดดอกไข่ดอกช่วงนี้ก็ดินอ่อนๆเลย <laughs> มื้อนี้เนาะทางเอื้อยมาก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะหรือว่าทางอ่าพ่อบุญเนาะได้ให้ทางเอื้อยเนาะมาเป็นสะพานบุญให้กับเจ้าเนาะ
โดย โดย โดย
อ่าเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศพู้นแหละ
โดย
ได้ฝากเงินมาทางเอื้อยนี่แหละเนาะ
โดย
ก็ให้เอื้อยมาเป็นสะพานบุญให้เจ้าเนาะ
โดย
ก็เอื้อยก็สิได้อ่ามอบให้เจ้าเนาะ
โดย
กับแปดแสนเด้อน้องละเด้อ
โดย
กะไว้ให้เจ้านี้ซื้อของอยู่ของกินหรือว่าเป็นนมเจ้าได้เนาะ
โดย
บำรุงอ่าลูกในท้องของเจ้า
โดย
เจ้าจังได้มีเหือมีแห้งเพราะว่าเจ้าอะถ้าห้ามบ่บำรุงสิเมื่อยแน่เนาะแม่เนาะ
โดย
อืม
ถ้าเราบ่บำรุงก็เมื่อยแหน่คือว่านั่นแหละ
แม่นกะ แม่นพอบุญเด้อพอบุญกะอยู่ต่างประเทศพู้นแหละกะเงินนึงก็แปดแสนเด้อให้เจ้า
โดย โดย
รับไว้อะ
โดย ขอบใจหลายๆ
โดยแสนกะสีได้มอบให้ทางอาป้าเจ้าว่อนนี่
โดยแม่นป้า
อืม กะหนึ่งแสนเนาะทางแม่พร้อมเด้อหนึ่งแสนแบบใบชื่อยาเนาะหรือว่านี่แหละปวดมือเอียง
โดย
ปวดแล้ว
แมนกะพอบุญอยู่
ลำบากทำ
โดย
เพิ่น
ต่างประเทศพู้นแหละอวยพรให้อ่าทั้งพ่อเพิ่นให้เด้อน้องดาเด้อ
ขอโทษเพิ่น
โดย
<laughs> อวยอวยหัวเกิด
น้องก็ขอลูกก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อบุญเด้
อืม เป็นบุญแล้วเป็น
อที่ มอบเงินมาให้น้องส่งเงินมาให้น้องแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้ได้
ช่วย มันก็ถึง เออ เป็นได้ไหม โอ้ให้ไปมาพาน
ขอให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีพันล้านเด้อสา
งานให้บ่ให้มาเวียดก็คือเด็กเป็นได้เรียนห่างไกลเด้อ
สาธุเนาะก็เพิ่นก็ได้เห็นเนาะได้เห็นหรือว่าคลิปของเจ้านั่นแหละ
โดย
เพิ่นก็เลยอ่ามีความเมตตา ก็เลยฝากเงินเนาะมาทางเอื้อยนี่แหละ
โดย โดย
ได้เป็นสะพานบุญให้กับเจ้า แต่มื้อนี้ก็ทั้งแม่บ่ได้เนาะก็บ่เป็น
โดย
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 หยังเนาะ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ยังดอก
อ่าทางน้องอุบลแม่นทาง
ก็ได้ใช้ได้สอยแต่นำลูก
โดย
น้องอุบลได้ก็ถือว่าแม่ก็ดีใจเนาะ
นี่แหละ
ดีใจแล้ว
แม่น
โดโดย
น้องอุบลได้ก็ทำการกับแม่ได้แม่นนะ
โดย
แม่น
<laughs> ดีใจ
ก็อยากให้ทางน้องเพิ่นเก็บไว้หรือว่าไว้ซื้อนมซื้อแนวอา
โดย โดย ให้บำรุงเพิ่น
แม่นของอยู่ของกินเพิ่น
โดย
โดย
เนาะน้องละ
โดย
สิไปทางใดก็คอยเด้อ
โดย
ยันอ่าเจ้าลมยันอ่านี่แหละเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแน่
โดยน้องก็บ่ได้ค่อยไปไสดอกคันยามแดดเนี่ยก็มีแต่จูงงัวคือว่านั่นแหละ
แม่น
อืมโดยโดย ก็ชื่อแบบยาอีหยังอันทางอันนี้ทางป้าเจ้าน้องละ
ยายาปวดเส้นบ่คือแนวใดน้องก็บ่รู้
เป็นเป็นน้ำบ่หรือว่าเป็นหักไม้
เป็นเป็นเม็ด
เป็นเม็ด
เป็นเม็ดอยู่บ้าน
เป็นเม็ด
โดย
เฮานี่บ่
ชื่อน้ำมันนั่นแหละ
ซื้อยานวดอีหยังมานวดแน่และนวดไปนำ
อืม ก็พอบรรเทาเนาะ
ก็ว่า
แม่น
โดย
นวดไปน้ำขั้นไปน้ำมันแหละ
อืม
เอายานวดแน่คั่นไป
คันแม่นว่าเราได้ทาได้กินแล้วก็
บ่เบา
แน่
คือว่าบางเบาขึ้นเพิ่นนะ
อืม แต่เพิ่นก็สิได้
ใช่แน่มันก็
อ่ายกของหนักบ่ได้แน่เนาะ
บ่ได้
แม่นยกของหนักก็
ยกหนักนั่นบ่ได้
มันก็งานไปแน่คันเฮาเอามานวดมาคั่นนะ
บ่ได้
อืม
มันก็
แบบทางแม่ได้สักกินยาบ่หรือว่าแบบนวดคือกัน
ก็กินยา
กินยาแล้วก็ทาแหน่ทางเพิ่นก็
ทาแน่อันนี้ก็ได้
อืม
เป็นยานวดยาเขียวๆนะเพิ่นมาทาก็มันก็เย็น
คัน ทาอยู่หั่นแหละบีบอยู่หั่นละ
โดย
จะได้
บ่เซาเนาะ
บ่เจ้า
มันก็เจ็บแบบที่แหละว่ากลางเว้นกลาง
จะว่า
เจ็บบีบหุ่
คืนเจ็บบีบ
มๆ
หมู่เขานอนจะม้อยจะนี่แต่ไปบีบตั้งแต่มือ กับบ่ปากดอกบีบผู้เดียว
ซื้อยาให้กินก็คือเก่าเนาะบ่จักก็เฮ็ด
แม่นแม่น
โอ้ยเว้าผู้เดียวหาย
ไปหาหมอเพิ่นก็ บ่มีเงินมันแพง
มึงนี่บ่
คือว่าแหละเนาะช่วงนี้ก็โอ้ย
สิพากูตายว่ะ มึงนี่บ่สิพามาให้กูตาย เจ็บมาปวดมาให้นั่นแหละมึงนี่บ่
<laughs> อืมถ้าถ้าว่ามีอ่าเฮากินยาถือก็อาจอาจจะเซาได้เนาะ
จม
ก็บ่ฮู้ว่าจักสิแม่นยาหยังเนาะ
มันก็สิเป็นยาหยัง
อืม
กินแบบ ได้ยินหมู่เว้าว่ากินยานั่นอันนี้เอามากินก็คือเก่าหมู่ว่ากินได้ถูกเซาหั้นนะแต่เพิ่นมากินก็คือเก่ายังเจ็บคือเก่าน่ะจักว่าสิกินยาอะไรสิถูกเพิ่น
อืม ก็มีแต่อ่า ซื้อมาแบบ
ก็มีแต่เอา
แนวนวดแนวหยังแน่เนาะพอ
ซื้อยากิน
โดยแม่น
บรรเทาไป
แน่นวดแน่
ยานวดนั่นแหละ
อืม
ถ้านวดแน่ก็
ยาเม็ดก็เป็นว่าแก้ปวดแก้หยังเป็นว่าว่า ชื่อมากิน
อืม
มันมันเจ็บแห้งลายเป็นว่าบ่ให้กินยามันแมวเมา กูจะกินแม่มันว่ะ
<laughs>
ตายแล้วมันตายแล้วว่ะเอามากิน
เจ็บเนาะบ่เซา
มันเจ็บ
เจ็บบ่เซาจักเทื่อบ่ได้มีแต้มมีรอย
จักเทื่อ อืม
มากินแล้วก็
เพิ่นหั้นเจ็บอยู่หั้นน่ะ
คือคล้ายๆเนาะ
กะ รอบแรกนี่ไล่ยังแน่กิน
ก็กบคือเก่ากับ
น้องอุบล
แกงกบ
กบ
<laughs> โดย
กับหน่อไม้ต้ม
อืม
<laughs>
ให้ไปหาหน่อไม้
แม่ไปหาเมื่อวานนี่แหละ
เพิ่นไปหาว่านนี่
อืมไปกับพ่อวะ
<laughs> ไปหากับ
กับป้า บ่แล้วก็อันนี้พวก
เมียซุ้ม
เมียตุ
เมียมาบ่อยเพิ่นนี่
บ่าวบอย
อืมแบบเพื่อนใกล้เคียงกันไป
ไปกันแล้ว
เพื่อน
แม่น
นำกัน
ใกล้เคียงกับไปนำกัน
เรือนใกล้กันเพิ่นก็ไปนำกัน
อืม อ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อน้องหละเด้อ
โดยขอบใจหลายๆ
จังใดก็สู้ๆ เฮ็ดอีไดเนาะ
อะไรมันเป็นไปเลย
อืมแม่น
อะไรดีบ่ได้เลย
แม่นจังใดก็ลุงเฮา
จำเป็น จำได้
เลี้ยงไป
ว่า เลี้ยงไปนี่แล้วอ่ะ ไม่ได้ไหน
อืม
ไปในแน่ในใดเพิ่น
บาท จำว่า
เพิ่นได้เกิดนำเราแหละ
ได้มาเกิดนำแหน่ในใดก็เลี้ยงเอาทุกข์ยากจำ
จำว่ากรรม
แม่น
ใดก็เลี้ยงเอา
ไผกรรมมันนะ บอกไว้สั้นซะ
เฮาบ่ปะบ่ทิ่มเพิ่นแน่เนาะ
แม่น
กรรมไผกรรมมันยานไผยานมันเลย
อืม
จำเป็นแล้ว
แม่น
บ่อยากให้มันเกิดมาให้เกิด
แต่ว่าสิบ่นั่นนะมันครับ ไม่ได้แล้ว เกิดมาใส่ซะ
โดย ก็ยาแล้วเนาะ
โดย มีแต่เลี้ยงเอาคือว่า
ขึ้นไปขึ้นมา
แม่นแม่น
นั่นแหละ
ขึ้นไปขึ้นมาขึ้นมา
จักจักเดือนนะแม่
สามเดือนปลาย
สามเดือนปลายแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้สามเดือนปลาย
โดย
เลย
แต่ตอนแรกๆนี่แบบเป็นดีได้น้องละแบบ เฮาบ่ฮู้บ่ตอนเดือนหนึ่งสองเดือนนี่บ่ฮู้บ่
บ่น้องบ่รู้เลย
บ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้เลย
เฒ่าแม่น้องท้วงแล้วก็น้องก็ว่าเมื่อยแหน่
อ่าก็คือฮู้อัน อัน
น้องก็จั่งได้ไปกวดเบิ่งเพิ่นก็จั่งรู้ว่าน้องท้องนี่นะ
อืมเพราะว่าเฮาก็
น้องบ่รู้
ก็คล้ายกับว่าเฮาท้องครั้งแรกแน่เนาะ
โดย
อืม
จักหยังนะ บ่ฮู้เลยนะมีแต่
อืม เพราะว่าทางน้องก็ยังบ่เคยท้องก็ยังท้องอาจสิบ่ใหญ่แน่เนาะแบบ
โดย
แม่น
ครั้งแรก
แม่น
เพิ่นก็บ่ฮู้โตว่าเพิ่นท้อง
อืม
<laughs> อ่าก็ฮู้สาว
ลำพรเพิ่นมา
สาวลำพรเพิ่นมาแหละ เพิ่นก็เลยเอาแนวแตะอิหยังมาให้น้องเพิ่นแตะก็ฮู้มื้อนั้นแหละฮู้ว่า
อืม อืม
เพิ่นท้อง
อืมยาเพิ่นเนาะ <laughs> หมาเจ้าบ่นี่
แม่นเอามาแต่นำย่า
อืม
ขอย่ามาเลี้ยง
ยาเพิ่นเนาะ ก็คือกวดเบิ่งกะฮู้มื้อนั้นเลยเนาะ
โดย
โดย แล้วก็
เจ้าบ่ได้ผิดสังเกตว่าฉันน้องละ
บ่ น้องก็รู้สึกแต่ว่าเมื่อยๆแต่น้องก็บ่รู้ซี้นะ
อืม
น้องก็เมื่อยน้องก็หะบ่ได้ว่าอันนั้นดอกน้องก็ว่าเมื่อยปกติแต่เก่าน้องก็เคยเมื่อยซี้นะ
เพิ่นก็สิว่าเมื่อยดำไร่ดำนาแหละเนาะ
อืม
เพิ่นบ่ฮู้ <laughs> เพิ่นยังน้อยอะบ่ฮู้หยัง
แม่นแม่น แม่น นะ บ่เป็นหยัง
โดย
มีมาได้เฮาก็เลี้ยงเอา
โดย
ที่ดีใดที่ใดก็ลูกเฮาเพิ่นได้
โดย
แม่น
เกิดมานำเฮาแล้วเนาะ
โดย
แม่น
ก็พอดีได้ออกมาก็พอได้มีผู้ปะผู้เว้านำ
โดย
<laughs> ถ้าว่า ลูกออกมาแล้วเนาะถ้าว่าก็เพิ่นใหญ่จักหน่อยหนึงนี่ก็ เจ้าก็สิป้าให้แม่เลี้ยงเจ้าสิไปทำงานบ่หรือว่าอยู่อยู่บ้านน้องละ
น้องก็อยากว่าเลี้ยงลูกใหญ่ก่อนจักหน่อยแล้วก็ว่าอันนั้นก็หายืมเงินหาหยังแล้วก็เฮ็ดบัตรไปหาทำงานคือว่านั่นแหละ
อืมไปแบบน้ำญาติพี่น้องบ่
ก็ บ่มีญาติพี่น้องเนาะกี่โปแต่ว่าแบบ เป็นแนวนั้นน่ะน้องก็อยากไปซี้นะก็มีคนบ้านเราลงอยู่พู้นหลายแหน่
อืม อืมผู้ฮู้จักกันแหละเนาะ
แม่น
โดยไปทางใดกะ ระวังเอาบัดนี้เนาะ
โดย
เนาะ
เป็นบทเรียนแหละให้ระวัง
แม่นแม่นแม่น
บ่ให้คือเก่า
แม่นที่ใดเฮาก็ฮู้แหละเนาะ
<laughs> แม่น
ถ้าเป็นหยังขึ้นมาก็
ก็จะรู้สึกตื่นตัวไปนำแล้วเนาะ
แม่นเป็นหยังมาก็ลำบากแบบนี้เนาะ
โดย
แม่นแล้ว
อืมมื้อนี้ดีใจบ่น้องละที่มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยช่วยเหลือเข้ามาเนาะ
โดยดีใจแรง โดย
โดย
ดีใจบ่เคยได้
<laughs> บ่เคยถ้าจะเกิดว่ามีไฟมาหามาช่วยก็ดีมกดีใจแล้ว
อืม แม่น เอื้อยก็ดีใจนำเด้อที่มีผู้ใหญ่เพิ่นใจดีเข้ามาช่วยเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าเพิ่นเห็นเจ้านี่แหละ คือสิเมื่อยๆได้ไปซื้อของอยู่ของกินมาบำรุงลูกเนาะ
โดย
อ่ะจังใดก็สู้ๆเอื้อยก็สิได้กลับก่อนเด้อฉันน้องหล่าเด้อ
โดย โดยเดินทางปลอดภัย
โดย โดยอ่ะสบายดีเนาะ
สำบายด
ไปดี
โดยโดย
ี
มีแห้ง
โดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาบัวก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้กับทั้งพ่อบุญเนาะ อ่าทางพ่อบุญก็ อยู่ต่างประเทศเนาะก็ได้ฝากเงินมาให้ชาวบัวจำนวนหนึ่งเนาะก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้กับทั้งน้องอุบลเพิ่น ก็ทั้งน้องเพิ่นก็ถือว่าดีอกดีใจเนาะที่มีอ่าผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าช่วยเหลือเข้ามาเนาะเพราะว่าทั้งน้องก็ ช่วงนี้ก็หาเงินก็ถือว่าลำบากแน่เนาะเพราะว่าทั้งน้องเพิ่นก็ท้องแน่เนาะ ปกตินี่ทั้งน้องเพิ่นก็สิได้หาเงินหรือว่าขุดแมงกิโลขายนี่แหละเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ลำบากแน่ ช่วงนี้ก็หน้าฝนหรือว่าการไปการมาของน้องก็ถือว่าลำบากหาเงินก็ยากยากแน่เนาะ แต่ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทั้งพ่อบุญได้หลายเนาะที่ให้ทั้งลูกเนาะได้เป็นสะพานบุญให้กับทั้งอาน้องอุบลเพิ่นเนาะ ก็ขอให้ทั้งพ่ออยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมคำดังปรารถนาเด้อพ่อเด้อพ่อให้มาในวันนี้ก็ขอให้กลับคืนหาพ่อเป็นสิบเท่าพันเท่าเด้อสาธุเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณทั้งพ่อได้ได้เนาะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องอุบลเพิ่นจังใดก็สู้ๆเนาะก็เพื่อลูกในท้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็สาบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามสาบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี